สวัสดีทุกคนครับ
ดีครับ
อยู่กับผมมิสเตอร์นนท์แล้วก็เพื่อนนะครับ วันนี้ มากินข้าวผัดกุ้งถาดยักษ์คุณผู้ชมนี่
ครับ โอ้โห
แข่งดีไหม
อืม
ไม่แข่งแล้วมาเอา
แมวแมว
ถ้วยถาดมา วันนี้มาตอนดึกๆคุณผู้ชม
เอามา
วันนี้ไม่ค่อยว่างครับไปโรงเรียนมา นี่ ถ้วยไป ตักเลย เดี๋ยวตักให้ นี่ ข้าวผัดกุ้ง
อืม
จับถาดเลย
ขาขยับ
มาตอนหัวค่ำอีกละ แสงอาจจะไม่ค่อยดีครับวันนี้ ถ่ายตอนกลางคืนเนาะ เงียบด้วยเนี่ยแหละข้อดีของการถ่ายกลางคืน
เงียบจริง
มันเงียบ มา กินเลย กินก่อนเลย
ไม่พร้อมกัน เอา
กินก่อนเลยไม่ต้องรอ
จอน โอ้
นี่คุณผู้ชม ถ้าตกนี่แย่เนี่ย ตกมดขึ้นเลย เอาไว้ไหนเนี่ย เอาไว้นี่ก็ได้
ผักกับแตงกวา
มีแตงกวาคุณผู้ชมเลี้ยงสวยมากกว่านี้ มา ครับคุณผู้ชม หาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันครับ ลืมน้ำอันนี้น้ำปลา
ไม่เป็นไร
ลืมเอาน้ำปลามา
แค่นี้ก็อร่อย
อะไร อ๋อ <laughs> นี่คุณผู้ชม ยายบริการดีมากเลย ไอ้ตัวนี้เป็นกุ้งไข่นะคุณผู้ชม ไม่ใช่กุ้งขาว ตอนแรก กะจะเอามา เผา แต่ว่ามันไม่พอ
เลยผัด
ก็เลยเอามาผัดเอา เอาให้หมดนะ เอามาแล้วเอาให้หมด
ไม่หมด
หมด
ผัดยังไม่หมด
หมด
อือหือ
ผมพูดไปงั้นแหละ มันกินไม่หมดหรอก
เยอะมาก
ใช่ นี่คุณผู้ชม จะเริ่มกลับมาลงคลิปละช่วงนี้ ถ้าไม่ลงก็ไม่ไหวครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมถามหาผมอีก
อ๋อชนงอ
ต้องลงคลิปให้ดู
ชนงอ
อะไร
ชนงอ
เนี่ยช่องคุณภาพ กุ้ง ทำไมมันงองไง
หดหรือเปล่า หวาน
หวานมากมัน
นุ่ม
อร่อยอร่อยเลยอะ ใส่หมูสับด้วยคุณผู้ชม อาจจะดูเตี้ยลงนะคุณผู้ชม เพราะว่าผมลองไปดูกล้องเมื่อกี้แล้วมันแบบ
ไม่เห็นหัว
หัวมันขาดไง ผมเลยลองแบบเอาอันนี้ออก
อืม
โต๊ะนั่งออก
นั่งพื้น
<laughs> กลายเป็นพอดี
นอนนั่งพื้น
เดี๋ยวผมเตี้ยออกไปเลยทีนี้ หมดแล้วเพื่อน รับเลยบอกนะ นั่นแหละ สูงมากเลยอะ พอ
อะไร
ไอ้ มันบาดเหงือกนิดนึง หัวกุ้ง
อืม
ลืมตัดออก
อร่อย
มันไหมข้าวผัด
มัน
รู้ไหมทำไมมัน
มันกุ้ง
ไม่ใช่มันเป็นอันนี้ไข่กุ้ง
อะไร อืม
ใส่ไข่กุ้งลงไปด้วย อร่อยมากครับ อร่อยเพราะเราหิวข้าวเปล่าวะ
เออว่ะ น่าจะหิวแล้วคุณ
แต่ก็อร่อยแหละครับ <laughs> พูดเล่นเหมือนกันแหละ
อะไรอย่างอ่ะ
ผักไหมเอ้ยแครอท
อ๋อ
ผมแพงตา
ประตาผมนะ
พอดีไหมคุณผู้ชมตรงเนี้ยหรือต้องขยับไปอีก พอดีไหม เฮ้ย นี่มันแอคอีกแล้ว
ต่อเทจริงเลยว่า
ผมว่าคุณผู้ชม สัก 50,000 ซับผมว่าผมจะทำช่องใหม่ ไม่ช่องนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า จะทำเป็นช่องนึงเกี่ยวกับเกมอะไรพวกนี้
ทำเพิ่มมาอีกช่อง
ใช่ เพราะว่า สายเกมเนี่ยเราสามารถ คือง่ายๆคือผมเป็นคนที่ก็เล่นเกมแหละแต่ว่า คือมันแบบ มันทำง่าย
อืม
แล้วคือแบบ ถ้าเป็นเกมเนี่ยเราตัดคลิปแบบทำแป๊บเดียวคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นอาหารพวกเนี้ยเราทำนาน แต่ว่าช่องนี้ผมก็ไม่ทิ้งนะก็ทำต่อครับ แต่ว่าจะเพิ่มช่องนั่นแหละ
แต่เพิ่มมาอีกช่อง
ก็เห็นอันนี้ไงพวกเพื่อนๆที่มาดูช่องเรา เห็นเขาแบบ พี่นนท์เล่นเกม Free Fire ไหมผมก็บอกว่าเล่นครับ แต่บางทีอาจจะไม่ค่อยว่าง
เล่นเป็นบางที
เล่นตอนดึกแหละกลางวันไม่ว่าง ไม่ว่างเลย
โอ้ ว่าไปก็ร้อนนะ
อิ่มเลย
หมดละ
ขออีกสักคำสองคำคุณผู้ชมตอนนี้
จะคุย
มีความอิ่มแล้วก็มีความแน่นครับ <laughs> กินไปผมกิน2ถ้วยนะคุณกินกี่ถ้วย
โอ้ตักให้ผมเยอะอะ คุณตักนิดเดียวอะของคุณอะ
เยอะถ้วยแรกเยอะนะถ้วยแรกเยอะอยู่ หางกุ้ง
อ๋อนี่ไงพริก พริก
กุ้ง
เอา
เดี๋ยวไปเลย หางมันไม่อยากกินคุณผู้ชมมันคันคอ
อืม
มันเป็นกุ้งแม่น้ำเลยเปลือกมันแข็ง เอาไหม
ไม่อยากกินเค็มเยอะ
ทำไม
ไม่รู้
ก็เป็นโรคไต มันเป็นหรอกเรายังอายุแค่นี้อยู่เลย
แต่ก่อนก็กินเยอะนะ
ต้องแบบต้องซดน้ำปลาทีละขวด
อืม
กุ้ง โอ้ตัวใหญ่มาก
กินเป็นน้ำเปล่าเลย
ไม่ถึงเลยอะเอาโต๊ะลงก็เตี้ยไปเลยอะ แต่มันก็ดีนะมันทำให้ผมยืดตัวได้สุดเลย
นี่ครับกุ้ง มันงอเลยครับเนี่ย
ตัว หัวกุ้งหัวกุ้งอ่ะหัวกุ้ง
หัว
หัวใช่หัว
อู้ใหญ่นะ
ใช่หัวมันใหญ่ตัวมันเล็ก กุ้งกินจะกลับไงมันกินข้าว
มันด้วย
นั่นแหละ
อืม
ขอให้ข้ามคุณผู้ชมอิ่มแล้วครับ นี่ นั่นมาก อะไรวะไข่อ่ะอ๋อกุ้ง
อืม
อร่อยมากคุณผู้ชมวันนี้ กินไม่หมดนะมันถาดมันใหญ่ ถ้ากินหมดนะคือแบบเราแบบเราเทพอ่ะ แสดงว่าอร่อยจริงนะเนี่ย
สองถ้วย
โอเคครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
โอ้ อิ่มสวัสดีครับ
ให้ผมไม่รีบเอ้ยที่ผมรีบพูดไม่ใช่แล้วมันจุกอยู่ในคอมันละ
รีบไปกินน้ำ